สวัสดีครับผมสวัสดีครับผมปู่เยี่ยมพารวย ครับสวัสดีแฟนช่องผู้ติดตามช่องปู่เยี่ยมพารวยทุกท่าน และก็ท่านอื่นๆที่ยังไม่ได้เข้ามาติดตามนะครับ ติดตามแล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมเพื่อจะได้รับชมคลิป ดีๆต่อไปนะครับ อ่าสำหรับวันนี้นะครับปู่เยี่ยมก็จะ มารีวิว จับเลขยายนางให้ดูนะครับผม ยายนางอยู่ทั้งพุละบุรีรัมย์ศรีสะเกษพุละ คลิปยายนางนี่ลงยามใดคนเบิงเป็นแสนแสนนะครับ ลงอีกก็เบิงอีกลงอีกก็เบิงอีกนะครับ แต่ว่าปู่เยี่ยมก็เอาเลขของเราหั่นละมาจับ มาตั้งเป็นเลขโครงสร้างขึ้น แล้วก็เอาเลขวิ่งสี่ตัวของปู่เยี่ยมไปจับมันก็อยู่ในเลขของยายนางอยู่แล้วนะครับผมเอาเบิงเบิง เบิงนะครับสองหกหนึ่งหกเก้าอ้าวหนึ่งเอามาจากไหนเอามาจากหลักหน่วยหกหนึ่งตั้งหนึ่งนะครับ ตั้งหนึ่งเขียนลงไปเลยตามลำดับหนึ่งสองสามสี่ บรรทัดที่สองห้าหกเจ็ดแปดบรรทัดที่สาม เก้าศูนย์หนึ่งสองบรรทัดที่สี่ สามสี่ห้าหก บรรทัดที่สี่ผู้เยี่ยมแถมลงไปซื้อดอกครับ ได้เลขทั้งหมด สิบสองนะครับจากหนึ่งถึงสองนะครับได้สิบสองตัว ถ้าหนึ่งถึงหกได้สิบหกตัวเลขกลุ่มนี้สิบสองหรือสิบหกตัวเนี่ยเพียงพอแล้วเพราะว่า มีเลขอยู่ข้างในสามารถที่จะนำมาประกบกันได้ นะครับผม หลังจากนั้นปู่เยี่ยมก็เขียน ตามสูตรของยายนางแล้วครับรูปปลาตะเพียนลงไปนะครับผม รูปปลาตะเพียนลงไป พอเขียนลงไปเสร็จแล้วนะครับ ปู่เยี่ยมก็มาดูว่า ปู่เยี่ยมแยกสีไว้แล้วนะครับ เจ็ดแปดเก้าศูนย์นี่เป็นเลขหลักของปู่เยี่ยมนะครับ ซึ่งมันก็ตั้งอยู่ในเลขของ ยายนางอยู่แล้วนับตามลำดับนะครับผม อ่าเรามาดูตำแหน่งที่มันมานะตำแหน่งเลขหัวปลานะครับก็คือเลขห้า ท้องปลาคือเลขศูนย์หลังปลาคือเลขสองหางปลาคือเลขเจ็ด อ่าเรามาดูครับ หัวปลานะครับมันอยู่ตรงปากปลาพอดีเลยเลขห้านะครับ หลังปลาเลขสองครับ คีบบนนะครับท้องปลานะครับคีบล่างนะศูนย์ครับ หางปลานะครับหางแท้ๆก็คือสี่กับสอง แต่ว่ากกหางของมันนะคือเจ็ดนะครับ ปู่เยี่ยมก็จะนำเลขเหล่านี้ละมาจับเลขเป็นตัว จะได้ตัวไหนครับผม เอาเลขสีออก หัวปลาหรือหางปลาละบาทเนี่ยพ่อแม่พี่น้องเบิ้งนะครับผม ถ้าเลขปรากฏที่หัวปลาก็คือ ห้าก็จะวิ่งมาใส่ศูนย์ นะครับ ห้าก็จะวิ่งได้มาใส่ศูนย์เป็น ห้าศูนย์นะครับ เลขหางปลาคือเจ็ด หางปลาคือเจ็ดนะครับเลขก็จะวิ่งมาใส่กันก็คือ กับสองนะครับได้สองเจ็ด ปู่เยี่ยมขออนุญาต ดูหลักร้อยก่อนนะฮะได้สาม สี่ห้า แปดเก้าศูนย์ อ่าเรามาดูว่าจะเข้าหลักเข้าเกณฑ์กันไหมนะฮะจะจับเลขสามตัวให้ดูนะครับ ถ้าเลขมาห้าศูนย์นะครับผม นี่ห้าศูนย์ จะจับตัวไหนดีนะครับ สามห้าศูนย์ แปดห้าศูนย์ สี่ห้าศูนย์ได้ไหม เก้าห้าศูนย์เอาเก้าดีกว่านะครับ เก้านั่นนี่เก้า ถ้าเลขมาสองเกตนี่นี่นี่สองเกตนี่นี่เห็นไหมสองเกต สองเกต ถ้าเลขมาสองเกตก็จะได้เลข ศูนย์สองเกต สองสองเกต สี่สองเกต แปดสองเกตนะ สี่มีสองโผล่มาด้วยนะครับ ที่สองโผล่มาเพราะว่า ปู่เยี่ยมเห็นสองเกตสองตรงนี้นะครับ อ่าสมมติว่าเลขยายนางมาได้ก็จะมาห้าศูนย์สองเจ็ดนะครับผมมาแค่นี้นะครับ อันนี้เป็นเลขยายนางครับผม อ่าเรามาเขียนกันต่ออีกนะครับ ว่า ถ้าเขียนอีกแบบจะมาตัวไหนนะครับผม เขียนปลาตะเพียนอีกแบบหนึ่งนะครับ หนึ่งสองสามสี่ ห้าหก เจ็ดแปด เก้าศูนย์ หนึ่งสอง สามสี่ห้าหก อ่าเรามาขีดปลาตะเพียนกันลองดูนะครับผม ขีดขีดขีดอีกแบบหนึ่งนะครับ กลายเป็นปลาตะเพียนกลับหลังนะครับ อืมเป็นปลาตะเพียนกลับหลัง เป็นปลาตะเพียนกลับหลังนะครับ อ่าถ้ามันกลับหลัง หางปลาก็กลายเป็นเลขแปดนะครับ ท้องปลากลายเป็นเลขห้า นะครับ โอ้ท้องปลากลายเป็นเลขหนึ่งนะครับต้องมาหนึ่งไม่ใช่ห้า หนึ่งนะครับหนึ่งนะ ห้านี่ไม่ใช่ เขียนผิดแล้วนะครับ เลขห้านะใช่แต่วงกลมไม่ใช่นะครับ ห้าหนึ่งนะครับ หางปลาเป็นเลขศูนย์นะครับ อ้าวจับเป็นตัวเลขจะได้ตัวไหนนะครับ จับที่หางปลาก่อนนะครับห้าศูนย์ ห้าศูนย์ห้าศูนย์ จับที่ ปากปลากับท้องปลานะครับหนึ่งแปด สามแปด ห้าศูนย์แปดหนึ่งหนึ่งแปดนะครับ อ้าวทางนี้ได้เลขสามตัวนะครับผม อ่าถ้าห้าศูนย์ก็จะมา สามห้าศูนย์แปดห้าศูนย์ เก้าห้าศูนย์เช่นเดิมครับ ถ้าหนึ่งแปดก็จะมา สามหนึ่งแปด ห้าหนึ่งแปด ศูนย์หนึ่งแปด ถ้าสามแปดก็จะมา สามแปดสามแปด ศูนย์สามแปด สามสามแปด ห้าสามแปด อ้าวได้เลขสองกลุ่มครับปลาตะเพียนกลับหลังได้หลักห้าศูนย์หนึ่งแปดสามแปด อ่าถ้าปลาตะเพียน หันไปอีกทางได้ห้าศูนย์กับสองเจ็ด กลุ่มไหนจะมากลุ่มไหนจะมานะครับกลุ่มไหนจะมา อ่าสรุปสองตัว ทั้งสองสูตรนะครับ อ่าสรุปสองสูตร สองสูตรเด่นๆ ที่เลขจะมาได้ครับผมสองสูตร ห้าศูนย์สองเจ็ดหนึ่งแปดสามแปดนะครับ สี่ตัว อ่าปู่เยี่ยมจับเลขยายนางจากตาราง นะครับผม จับจากตาราง วันที่สิบหกสิงหาสองห้าหกสี่จับจากตาราง โดยใช้ปลาตะเพียนเป็นตัวจับเลขนะครับ ได้เลขมา สี่ตัวเท่านั้นครับ ห้าศูนย์สองเจ็ดหนึ่งแปดสามแปด สี่เก้า สี่เก้าก็ติดที่หางอยู่นะครับ อ่าสี่เก้าก็ยังติดที่หางอยู่ อ่าขอเพิ่มสี่เก้าไปอีกตัวหนึ่งนะครับ เพราะว่าสี่เก้าติดที่หางปลาตะเพียนอีกอยู่ ติดตรงไหนตรงนี้ครับนี่ตรงหางนี่ สามหกเก้านะครับ นี่สี่เก้าตรงนี้ขึ้นมาตรงนี้นะครับนี่สี่เก้าขึ้นมาตรงนี้ จับสามตัวสี่เก้า สี่สี่เก้า ห้าสี่เก้า ศูนย์สี่เก้า อ่าสรุปแล้วปลาตะเพียน นะครับให้โชคลาภห้าชุดนะครับห้าศูนย์สองเจ็ดหนึ่งแปดสามแปดสี่เก้านะครับไม่หลุด อ่าดูสิว่า เลขยายนางที่ ดังลือลั่นกันไปทั่วปัตตภี ลือลั่นไปทั่วแผ่นดินเนี่ย สามารถทำโชคลาภให้กับแฟนช่องได้ไหมนะครับผม ปู่เยี่ยมเขียนลงไป จับตัวเลขประกบคู่ออกมาพร้อม ได้เลขมาทั้งหมดห้าตัว นะครับ ไม่ต้องยุ่งยากไปหาเลข จากกำลังวัน จากทิศทั้งสี่ อะไรทั้งสิ้นนะครับ อ่าสำหรับคลิปนี้นะครับปู่เยี่ยมอำลาพาจากนะครับ ฝากแฟนช่องนะกดไลค์กดแชร์ นะครับกดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อจะนำสิ่งดีๆมาเสนอให้กับ แฟนช่องได้ต่อไปนะครับ แล้วก็คำเตือนก็รับชมเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ ชมเพื่อการบันเทิงและนำไปสนับสนุนซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล นะครับ ไม่สนับสนุนในกิจกรรมอื่นๆที่ เป็นการพนันนะครับ ห้าศูนย์สองเจ็ดหนึ่งแปดสามแปดสี่เก้านะ ห้าชุดนี้ เอฟ ซี ท่านใด ชอบตัวไหนเม้นเม้นมาให้ปู่เยี่ยมชมด้วยนะครับ ปู่เยี่ยมก็จะเม้นตอบให้ว่าน่าจะมาไหม คลิปหน้าจะพบกับเลขจะย่นย่อลงเรื่อยๆนะครับ ย่นย่อลงเรื่อยๆ แฟนช่องชอบตัวไหนก็กดไลค์กดแชร์บอกมาเลยครับแจ้งมาเลย คลิปนี้เอาไว้เท่านี้ครับผมกล่าวสวัสดีครับ โชคดีมีสุขร่ำรวย อยู่รอดปลอดภัยกันทุกคนนะครับผม